ซ้ายทอร์นาโดไทยจากสุรินทร์เตะขวาจากน้ำดำเอาโดนเตะเตะขึ้น
อย่านะจิ้มออกแล้ว
โอ้นี่นี่เผลอไม่ได้ครับอย่ากระพริบตาครับโอ้นี่หนักจริงครับโดนดอกนี้ดอกเดียวนับคนนี้ครับเอารอดไม่รอดต้องประคองก่อนครับเจ้าคุณพล
ไปแล้วครับ โอ้ยังเวลายังมีครับเวลายังมีของไทยฮะ
อ่านี่ไม่เผลอ ไทยมีหมัดหนึ่งสองหมัดซ้ายลงลำตัวหมัดขวาโกหูเอาหมัดโกหู
เอาละครับขอคืนบ้าง
โอ้โหนี่
โอ้ย
เอาเตะขาครับเตะขาพับเตะขาแล้วต่อยซ้าย ต่อยซ้ายไทยซ้ายทอร์นาโดซ้ายลงลำตัว
มาเจ็บตัวครับสวนกัน
ลงบนต้องบูครับบวก
อ้าวอ้าวฟื้นแล้วครับฟื้นแล้ว
หมัดขวาแล้ว ล็อกตัวครับ เตะขาพับมาไทยต่อยซ้าย
โอ้โห
ซ้ายทอร์นาโด
ไม่ง่ายอย่างที่คิดครับไม่ง่ายอย่างที่คิด
เดี๋ยว
โอ้ฟื้นเร็วฮะ เอา
ถ้า เอาไม่ร่วงเอาไม่อยู่เนี่ย
เอาโดนอีกครั้งฮะ
โอ้โห ต้องต้องเอาให้มันประคองไว้ก่อนครับเดี๋ยวคุณพล
ต่อยทะลุกาดต่อยทะลุกาดฮะ
เออโอ้ไทยศอก มีทั้งหมัดทั้งศอกครับโอ้อาวุธหลากหลายทีเดียวไทย จากบ้านมารุนจลุงสมุทรรามเมืองสุรินทร์ นี่ฉายาเขาซ้ายทอร์นาโดเดี๋ยวคุณพล พยายามยกการสูงสูง
โอ้ยังแต่ว่า
เออนี่
เรียก
โอ้โอ้
เอาเอา แล้ว
เดี๋ยวคุณพลเตะไทยก็เตะ
แล้ว โอ้ยงามมาเหมือนกันเอา
เอามาแลกแล้ว
เอาโดนเหมือนกันครับ
เอาละมาถึงตัวนี้ ไอ้มันรู้ครับใครจะเป็นของจริง
เอาละฮะ เกลือจิ้มเกลือแล้วฮะเกลือจิ้มเกลือแล้ว
เอาไทย ซ้ายยกคนขวา
เอา เอาเทียบต่อ ซ้ายเจอขวาครับ เดือดแล้วฮะตอนนี้เกมเปิดแล้วครับยกสองี
ม หมัดอัปคัตมีทีบไทยแล้วก็เตรียมใต้เตะซ้ายยกคนก็เคลียร์ล่างเหมือนกันครับยกคนเดินจี้ติดติดเอาเตรียมหมัดขวาเตรียมศอกขวาไม่โดน
โอ้ย เอาศอกสั้น
ไทยปักศอกซ้ายศอกซ้ายมาโอ้โห
เอา
โหดจริงครับคู่นี้ยอมรับคุณภาพ เออนี่เอกแรกครับ เอกแรกเลย
ทีมนักมวยไม่สู้ไม่มีรู้ชนะเสียไปหนึ่งนับเดินแล้วฮะตอนนี้
อ้าว ปัญญาสุขลำก็มาสิงห์เจ้าพระยาเดี๋ยวคนล้วงลำตัว
โอ้ มา
ไปโอ้โดนแล้วโดนซ้าย
ไม่โดนโดนเหมือนกันฮะไทยโดนเหมือนกันเอาละฮะซ้ายมาเหมือนกัน
เดี๋ยวคนแย่มันแย่ซ้ายต่อยขวาไปต่อยซ้ายโดนต่อยขวาโอ้โห
เอาโดนโดนเหมือนกันเอา ขวาโดนสองสามสี่เอาละชุดใหญ่เหมือนกันนะตอนนี้
เอาแรกเลย
เอาละ โอ้ฮะ เอาละฮะเดินเข้ามาซ้ายขวาสกัดโต้โต้แก
อีศอกด้วยครับเดี๋ยวคนหาจังหวะอยู่ตีเข่า
โอ้โห เอาไม่แล้ว
ไปปักศอกซ้าย
เดือดไม่เดือดฮะ
เดี๋ยวคนศอกขวางัดศอกสู้เลยครับ
โอ้โหเดี๋ยวได้เห็นเลือดฮะเดี๋ยวได้เห็นเลือดสักครู่ฮะ
เออ เอ อ ให้มารู้ไปครับว่าใครจะหนักกว่ากันเออเดี๋ยววนเดินแล้ว
โอ้
ไปถีบขาไว้
ตื้อจริงๆฮะ ไม่สนโลกฮะมาสุรินทร์ถิ่นเมืองมวยบ้านบัวขาวนะโดนครับจัดมา โอ้ย ไปครับโอ้โหดูจับซ้ายเล่นๆเอา
โอ้โห
โต้ซ้ายแล้วโต้ขวา
เอา หมัดกระโซครับหมัดกระโซ
โต้นะโต้มาซ้ายมา
หมัดซ้าย
ต่อยดาวซ้ายเลี่ยง
เจอขวามา
โต้กันแล้วไม่ดีโต้กันแล้วทำให้ดี
โอ้ตอกซ้ายเจอหมัดไทยอีก โอ้ตอกขวาไม่โดนโดนหมัดซ้าย
ดูเดือดนะฮะ
ของไทย โอ้โหนี่
โอ้ ยกดเข้าไป
ขวาลงลำตัวเอามาข้างขวาตีราคา
โอ้ โหดจริงนะตัวนี้โหดจริงๆฮะโอ้โห
ตีเข้าขวามาเอ่อยกบนโอ้
โอ้โห
เอ่อมันโคตรโคตรครับ สุดยอดเลยครับ เอ่อยกบนเดินต่อยขวาลำตัว ต่อยขวาเอ้าไทยต่อยซ้ายมา ยกบนเอ้าไทยมีความมีซ้ายโอ้ ต้องไปเถอะครับไทยรวบเฮ้
เอ้ยไม่โอ้ย
เออรวบแล้วทิ้งเลย
ออกปล้ำเลยฮะ
รวบแล้วก็ทิ้งไป นี่ โอ้โห นี่ครับ ซ้ายทอร์นาโด
ไอ้ไอ้
ยกบนเดิน ไทยดักไว้เออ เดือดทองครับ
โอ้ยได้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 
ได้นับ ชกง่ายครับโอ้
เอ้
นี่ตอนนี้ได้ใหญ่ครับ ได้หนาได้ใหญ่ครับไม่มีการชั่งน้ำหนักกันต่อยกันเลยครับเอาแบบธรรมชาติกันเลย
เอาขอสักดอกขอสักดอก ยังมีเวลาครับ ยังมีเวลาฮะ
ขอบคุณ ขอบคุณท่านกำนันนิรันดร์ครับ กำนันนิรันดร์
ขอสักป๊อกว่างั้นขอสักป๊อกหนึ่ง
มาแล้ว วันนี้อย่าลืมครับมาดูมาดูครับวันนี้ข้าวเหนียวของท่านกำนันนิรันดร์เจอช้างมงคลเรียนสิริราชมงคล มีตะวันแดงเหนียวคอนเฟิร์มเจอเทพพนมทองสิทธิพนมทอง มีเนตรพยัคฆ์สอนปีไม้เจอปานเพชรอกิติศักดิ์แล้วก็มีเด่นเสียงพิบูลเจอเพชรสิทธิ์ฉลองศักดิ์ครับคืนนี้คืนที่สองวันนี้ใหญ่จริงๆครับ
หมดทั้งเพลินหมดเวลา
ไม่มาดูไม่ได้ครับคืนนี้ต้องมาดู ต้องมาดูมาชม
เรียนเชิญท่านนายกพรเพชรสังจันทร์ครับได้มอบรางวัล นะครับให้กับผู้ชนะเลยนะครับส่วนค่าตัวนั้นรับไปแล้วนะครับก็จะมอบรางวัลพิเศษหนึ่งหมื่นบาทให้กับผู้ชนะ
เข้าไปข้างในเลยครับท่าน ท่านนายก
คนเดียวฮะมอบคนเดียวนะครับส่วนค่าตัวนั้นมอบไปแล้ว
ดูที่ไทยสจเปียกไทยสายทอร์นาโด
ถ่ายรูปครับ
มาแล้วครับวันนี้กุหลาบดำก็มาโอ้คิดว่าไม่มาครับสายโอกาบาต
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไอ้สายโอกาบาตพี่ชายก็มาครับ
นี่ฮะขอเสียงปรบมือให้คุณดาบดำนะครับหมวกทหารด้านบนเวทีครับ
สามแสนห้าหมื่นนะที่ได้โบนัส
ครับ นี่ฮะจาก
เสียชาตรียังไม่ให้เงินมาว่างั้นให้แต่เช็คมาก่อน
มีพัมเพพัมเพ อาถ่ายรูปอะไรครับถ่ายกับเจ้า พี่น้องบางบงครับ
อ่านี่ฮะพี่กับน้อง
นี่ครับ
พี่เขาซ้ายอุกาบาตน้องนี่ซ้ายทอร์นาโด
โอ้
เออ